ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางแฟนเพจยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม นี่ขออนุญาต เจ้าของอู่นะครับผมเสียมืดครับผมวันนี้เราอยู่ที่ อู่เสียมืดหรือว่าอู่ช่างมืดครับไดนาโมครับผม หกล้อดัมสิบล้อรถสไลด์มีครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่ เลือกได้ครับสวยๆครับ แต่คันไหนมีเจ้าของบ้างไม่มีบ้างไม่รู้นะครับผมจัดให้สวยๆครับ วันนี้พาน้องมาดูสิบล้อครับผมจบที่เจ้า ฮิโน่สิงห์ไฮเทคครับเครื่องร้อยเก้าห้าครับผมรถห้างไทยครับ เนี่ยพามาดูสิบล้อ สวยๆครับผมสิบล้อคือรถเกี่ยวรถแมคโครหรือว่าเป็นข้อเกษตรครับผม ดูสวยๆครับ อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีครับผมถนนเส้นทางพาดพุทธิสงฆ์ครับ อู่ช่างมืดครับผมนี่ครับพาดูดู คร่าวๆครับผม เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เข้าแวะมาดูได้ครับนี่ เป็นข้อเกษตรครับ นี่ครับภายในเก็บครับพวกนี้เก็บ เก็บให้ทุกคันครับ ไม่ชอบตรงไหนเจ้าของอู่บอกว่าเข้ามาติเข้ามาชมต่อรองได้เลยครับอันนี้จะเป็นโลประกอบสองร้อยสิบครับ เอฟ อาร์ อาร์ นี่ครับ เข้ามาติชมได้ครับไม่ชอบตรงไหนอยากได้ตรงไหนแต่งเติมตรงไหน บอกครับเจ้าของอู่จัดให้ครับ เสียสั่งลุยครับบอกว่าไม่ชอบตรงไหนสั่งได้เลยครับ อยู่กันที่อู่ช่างมืด ครับ ทางพาดชุมพลบุรีครับ นี่ก็จะเป็นจุด ที่ เดินระบบไฟครับ ช่างตูนเดินระบบไฟครับช่างตูน ดูครับ เนี่ยครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด เดินระบบไฟครับ นะครับ ส่วน ที่ประกอบ ที่ต่อกระบะก็จะอยู่ด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นฮีโน่ สมอหรือว่าสิงห์ไฮเทคกับเครื่องร้อยเก้าห้าครับคันนี้สองเพลาครับคันนี้ติดจองแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ติดจองแล้วครับคันนี้ เป็นสีเขียวครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยครับ ลายครับลาย เนี่ย วี ไอ พี ครับตัวนี้คือลูกค้าสั่งครับลูกค้าสั่งก็จัดให้ได้ครับ คัดทรงคัดซียางเรเดียนครับ สวย โอตานิ เนี่ย คัดซีตัวนี้เป็นสองเพลาครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเพลาเดียว คันนี้เป็นร้อยเก้าห้าโบครับยัดโบ แอร์เย็น แต่เพลงไม่พอครับเพราะว่าไม่มีเครื่องเสียงครับนี่ครับคัสซี ดูคร่าวๆครับดูผ่านๆครับคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ดูกันผ่านๆนะครับผมอาจไม่ได้ดูเน้นรายละเอียดมากมายครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟูโซ่ ยางเก้า ฟูโซ่ครับวันนี้ ใครที่ชื่นชอบในมิตซูครับ เนี่ยข้างในก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ อาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ดูครับผม ครับแต่งมีกระจก มีหมวกครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นยางใหญ่ครับยางใหญ่นี่ครับอู่ช่างมืดครับผม ศูนย์แปดเก้า แปดสี่เจ็ด สองห้าเก้าสองครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ซับ อย่างดีครับ ดูบั้นท้ายบ้างครับ อันนี้ครับ นี่ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมรีบเลยครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์แปดเก้า แปดสี่เจ็ด สองห้าเก้าสองครับผม ศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด สามหกเก้าหนึ่งครับผม นี่เข้ามาเลือกมาดูได้ครับเถ้าแก่ใจดีครับอยากได้จุดไหนไม่พอใจตรงไหนครับติชมได้ครับผม ติได้ครับผม ตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีติชมได้ครับดูรายละเอียดครับผม อันนี้ช่างก็ ส่วนที่เดินระบบไฟก็จะเดินครับส่วนที่ขึ้นกระบะทำเครื่องทำคัสซีก็จะอยู่ด้านหลังครับ ไฟจะอยู่ด้านหน้าครับ จากที่ต่อกระบะเสร็จก็จะเอาเข้าไปทำสีทำสีเสร็จก็จะมาเดินระบบไฟครับระบบไฟก็จะเข้าไปเช็ค นู่นนี่นั่นรายละเอียด ด้านหลังอีกทีก็จะเป็นการจบส่งมอบครับ บั้นท้ายก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ย พาดูแบบคร่าวๆครับผมใครสนใจก็เข้ามาดูอีกทีครับผม ดูแบบคร่าวๆครับผม ดูบวกขอบ สองร้อยสิบ นะบังฝุ่นประมาณนี้ครับ ครับประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู หกล้อครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ